ธรรมบทภาคที่ 2 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 124 เริ่มใต้คาถาแก้อรรถ เริ่มตั้งแต่ ตัทธะจิตตังนาเมตังเป็นต้นไป วิกโหอันว่าวิเคราะห์ คาถาปาเทในบาทแห่งพระคาถาว่า ทุนิกหัสสะ ละหุโน อิติดังนี้ ตัทธะนั้น ปัณฑิเตนะอันบัณฑิตกาตโพพึงกระทำ จิตตังนามะชื่ออันว่าจิตเอตังนั่นบุคเลนะอันบุคคล นิไคหติ ย่อมข่มได้ทุกเขนะโดยยาก อิติเพราะเหตุนั้นเอตังจิตตังอันว่าจิตนั่น ทุนนิคหัง อันบุคคลข่มได้โดยยาก เอตังจิตตังอันว่าจิตนั่น ละหุงอุปชติจาย่อมเกิดเร็วด้วย ละหุงนิโรชติจาย่อมดับเร็วด้วย อิติเพราะเหตุนั้นเอตังจิตตังอันว่าจิตนั่นละหูชั่วเกิดและดับเร็ว ตัสสะจิตตัสสะซึ่งจิตนั้นตรงนี้หากจะตีเป็นกรรมนะครับทุนนิคหัสสะอันบุคคลข่มได้โดยยากละหุโน อันเกิดและดับเร็วอโถอันว่าว่ายะถากตจีเอวะนิปาตนะสีลัสสะอันมีอันตกไปในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเทียวเป็นปกติอิติดังนี้คาถาปรัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า ยะถากามะนิปาติโนอิติดังนี้อโถอันว่าอธิบายว่า หิจริงอยู่เอตังจิตตังอันว่าจิตนั่น นาชานาติย่อมไม่รู้ ละพิตพัฏฐานางวา ซึ่งฐานะอันตนพึงได้หรืออรพิตพัฏฐานังวาหรือว่าซึ่งฐานะอันตนไม่พึงได้ ยุตตฐานังวาซึ่งฐานะอันสมควรแล้วหรือ อายุตตฐานังวาหรือว่าซึ่งฐานะอันไม่สมควรแล้วที่จริงศัพท์นี้ต่อกันนะครับพอดี มันผิดพลาดในการเว้นวรรคนะครับ นะเอวะชาติงโอโลเกติ ย่อมไม่แลดูซึ่งชาตินั่นเทียว นะโคตังโอโลเกติย่อมไม่แลดูซึ่งโคต นะวยังโอโลเกติย่อมไม่แลดูซึ่งวัย อัตตาอันว่าตนอิจติย่อมปรารถนาปฏิตุงเพื่ออันตกไป ยถายถาเอวะอารามเนในอารมณ์ใดๆนั้นเทียว นิปตติย่อมตกไปตถาตถาเอวะอารามเนในอารมณ์นั้นนั้นเทียว อิติเพราะเหตุนั้นเอตังจิตตังอันว่าจิตนั่นภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสว่า ยถากามนิปาติ มีอันตกไปตามความใคร่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นปกติอิติดังนี้ ธรรมโถอันว่าการฝึกจิตตสะซึ่งจิตตรงนี้หาจถีเป็นกรรมนะครับ เอวรูปัสสะอันมีอย่างนี้เป็นรูปตัสสะนั้น สาธุเป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็น ตัสสะเอวรูปัสสะจิตตสะธรรมโถสาธุโหติตรงนี้ไขทั้งประโยคนะครับ คือว่า จตุหิอริยมคเคหิตัสสะจิตตสะทันตภาโว ตัสสะจิตตสะทันตภาโวอันว่าความที่แห่งจิตนั้นเป็นธรรมชาติอันบุคคลฝึกแล้ว อริยมคเคหิด้วยอริยมรรคทั้งหลายจตุหิสี จตุหิอริยมคเคหิตัสสะจิตตสะทันตภาโวคือว่าไขทั้งประโยคอีกเหมือนเดิมนะครับ ยถานิพิเสวนังตังจิตตังโหติ ตถาตัสสะจิตตสะกตภาโวสาธุโหติตรงนี้มันไขมาทั้งประโยคเลยครับตรงนี้มันจะแบ่งเป็นสองประโยคแล้วก็ ไขตั้งแต่ จตุหิอริยมคเคหิตัสสะจิตตสะทันตภาโวนะครับมาจนถึง สาธุแล้วก็โหติขึ้นมาตัวนี้นะครับ ตังจิตตังอันว่าจิตนั้น นิพิเสวนังเป็นธรรมชาติ นิพิเสวนังเป็นธรรมชาติมีอันเสพผิดออกแล้วโหติย่อมเป็นยะถาโดยประการใด ตัสสะจิตตัสสะกตภาโวอันว่าความที่แห่งจิตนั้นเป็นธรรมชาติอันบุคคลกระทำแล้ว ตถาโดยประการนั้นสาธุเป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็น ปุจฉานว่าอันถามว่าธรรมโถอันว่าการฝึกจิตตสะซึ่งจิตสาธุเป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นกิงการณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ วิสัชนาอันว่าอันแก้ว่าหิเพราะว่าจิตตังอันว่าจิตอีทางนี้ ทันตังอันบุคคลฝึกแล้ว สุขาวหัง เป็นธรรมชาตินำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็น โหติคือว่า ทันตังละอาวหติตัวนี้ไขนะครับใช้ประธานตัวเดียวกันนะครับแต่ไขกิริยานะครับ ทันตังอันบุคคลฝึกแล้วทันตังคือว่า นิพิเสวนังกตังนิพิเสวนังกตังอันบุคคลกระทำแล้วให้เป็นธรรมชาติมีอันเสพผิดออกแล้ว อาวหติย่อมนำมามัคคะผละสุขังจาซึ่งความสุขอันเกิดแล้วแต่มรรคและผลด้วย ปรมัตถานิพพานะสุขังจาซึ่งความสุขคือพระนิพพานอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งด้วย อิติดังนี้อิติดังนี้